สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมดอกของไม้แหย่แย้หรือว่าต้นไม้แหย่แย้ที่บ้านนะคะ ต้นนี้นี่ก็อายุมากกว่า 10 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าได้ต้นนี้มาเนี่ยตั้งแต่ก่อนช่วงน้ำท่วมปี 2554 ค่ะ นี่คือดอกของเขานะคะ จริงๆเนี่ยกะจะถ่ายคลิปให้ชมตอนที่ดอกเขาเล็กๆอะค่ะ พอดีว่าถ่ายไม่ทันนะคะ ก็เลยเอาเป็นว่าเขาโตขึ้นมาเป็นดอกตุมๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นใบไม้แหย่แย้ค่ะ วันนี้นะคะถ่ายคลิปเนี่ยเป็นวันเสาร์นะคะที่ 6 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ช่วงเช้าๆของวันเสาร์ค่ะ หน้าบ้านก็จะได้ยินเสียงนกร้องด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกิ่งของไม้แหย่แย้ ซึ่งไม้แหย่แย้เนี่ยเขาจะมีรากแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถตัดตรงนี้เลยค่ะ ตัดแล้วเอาไปปักชำนะคะ หรือว่าไปปลูกได้เลยนะคะ เพราะเขาจะมีรากเล็กๆออกมาแบบนี้แล้วนะคะ กรณีที่ต้นไม้แหย่แย้นะคะ ที่อายุมากกว่า 10 ปีเนี่ย เคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เคยเล่าให้ฟังบอกว่าถ้าไม้แหย่แย้ที่อายุเกิน 10 ปีขึ้นไปเนี่ย เวลาที่ไปทำมวลสารนะคะ หรือว่าไปทำเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลนะคะ ก็จะมีความเข้มขลังมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกิ่งของเขานะคะ ก็ไซส์ประมาณกับแท่งดินสอเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือกิ่งของเขานะคะ หลายๆท่านอาจจะงง เอ๊ะ อยู่ๆก็เปิดตัวว่าพามาชมดอกไม้แหย่แย้ แล้วไม้แหย่แย้คืออะไรนะคะ ไม้แหย่แย้นะคะ ก็คือต้นไม้มงคลที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ เมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมเลยค่ะ ปลูกเพื่อจะได้เสริมทรัพย์เรียกโชคลาภเข้ากับตัวเรา แล้วก็ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเราด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกิ่งของเขานะคะ ก็ที่บ้านจะมีทั้งหมด 2 กระถางด้วยนะคะ ก็พออัดคลิปนี้ไปแล้วนะคะ กำลังคิดว่าจะขยายกระถางออกมาหลายๆกระถางด้วยนะคะ อันนี้ก็คือใบของไม้แหย่แย้ค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อน อันนี้เป็นยอดที่สูงมากๆเลยนะคะ สูงกว่าคนพูดอีกนะคะ คนพูดนี่สูงประมาณ 157 เซนติเมตรนะคะ กิ่งนี้นะคะมีความสูงมาก น่าจะเกิน 2 เมตรได้ค่ะ กิ่งนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีการแทงกิ่งออกมาอีกเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งอ่อนด้วยนะคะ ข้างๆ แล้วก็จะมีกิ่งแก่นะคะ นี่ค่ะ กิ่งอ่อน นี่ยอดของกิ่งอ่อนนะคะ ยอดของกิ่งอ่อนค่ะ นี่ค่ะที่เป็นสีเขียวๆนะคะ และนี่ค่ะ กิ่งแก่นะคะ ที่สูงๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็คือไม้แหย่แย้ที่บ้านนะคะ จะบอกว่าเกจิอาจารย์นะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าผู้ที่มีวิชานะคะ ถ้าหากได้ไม้แหย่แย้นะคะ หรือว่าทราบว่าที่ไหนมีไม้แหย่แย้แล้วนำไม้แหย่แย้เนี่ยมาทำเป็นวัตถุมงคลเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดนี่อาจจะเป็นแบบตะกรุดที่ตัดข้อของไม้แหย่แย้โดยตรงเลยนะคะ อย่างข้อเมื่อกี้นี้ที่ให้ชมกันนะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ ก็อาจจะเอาไม้แหย่แย้ไปบดเป็นมวลสารนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของมวลสารเวลาจัดสร้างวัตถุมงคลหรือว่าพระเครื่องต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งจะเสริมพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม มหาละรวยเลยประมาณนั้น อันนี้ก็คือใบนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติคนที่เขาเรียกว่า มีโชคนะ เขาเรียกว่ามีดวงโชค ดวงลาภอะไรประมาณนี้ค่ะ เผอิญว่าส่วนตัวไม่ <laughs> ค่อยได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเท่าไหร่ อันนี้กิ่งนะคะ กิ่งของเขาเนี่ยค่ะ ก็ประมาณ อันนี้กิ่งนี้ก็ประมาณดินสอค่ะ ด้ามดินสอได้ นี่ตัดทำตะกรุดได้หลายดอกเลย <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ก็คือกิ่งอ่อนๆนะคะ กิ่งอ่อนๆ อันนี้กิ่งนี้ก็สูงเหมือนกัน กิ่งนี้ก็คือกิ่งเมื่อกี้ค่ะ ที่ให้ชมกัน นี่นะคะ ไอ้ที่ดำๆนั่นก็คือสายไฟนะคะ <laughs> สายไฟพาดหน้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ กิ่งก็ค่อนข้างยาว กิ่งนี้ก็ไซส์ประมาณกับด้ามดินสอเลยค่ะ แล้วก็มีกิ่งอ่อนเพิ่มขึ้นอีกมากเลยนะคะ สำหรับกระถางนี้ค่ะ เรามาดูใบกันนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่เขาเรียกว่ามีดวงทางด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แค่ดูใบค่ะ เหมือนจะเห็นแบบตัวเลขลอยขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ให้ดูกันนะคะ เผื่อท่านที่มีดวงทางด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงนะคะ ดูแล้วจะแบบว้าว เห็นตัวเลขลอยขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่หลายๆท่านนะคะ ที่ เคยได้โชคได้ลาภจากไม้แหย่แย้เนี่ย ก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพุ่มของไม้แหย่แย้ที่บ้านค่ะ มี2กระถางนะคะ ต้นข้างๆนั่นน่ะ ก็จะเป็นต้นกาหลงด้วยนะคะ อยู่ข้างๆกัน นี่ค่ะ ก่อนจบนะคะ ก็จะให้ชมดอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับดอกไม้แหย่แย้ อยากรู้เหมือนกันว่าอยากชมดอกไม้แหย่แย้ตอนที่เขาบานหรือเปล่า ถ้าอยากชมดอกไม้แหย่แย้ตอนที่เขาบานนะคะ ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกมานิดนึงนะคะ จะได้อัดคลิป นำภาพนำคลิปนะคะ ของดอกไม้แหย่แย้ตอนที่เขาบานมาให้ชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่บานค่ะ ตอนนี้ยังตูมๆอยู่ค่ะ สำหรับดอกไม้แหย่แย้นะคะ ว่านมหามงคลที่หายากมากๆเลยนะคะ พุทธคุณนี้เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมผู้คนรักใคร่ค่ะ ถ้ามีปลูกไว้ที่บ้านเนี่ย ถือว่าเป็นว่านที่สุดยอดเมตตามหามงคลเลยค่ะ นี่ค่ะ เช้านี้นะคะ ก็เพิ่งรดน้ำไปค่ะ ก็เลยนำภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะคะ ถ่ายเป็นคลิปมาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ สำหรับ ดอกของไม้แหย่แย้ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าว่านเทวบุตรค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง Amuletpura นะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ